โอ้ยพี่น้องเอ้ยทำไมเงียบอย่างนี้ครับผม ยิ่งนับวันยิ่งแต่เงียบครับ นะฮะ จะอยู่กันยังไงครับถ้าเป็นสภาพอย่างนี้ มีแต่คนบ่น พ่อค้าแม่ขายในบ่นกันอุบเลยว่าเงียบนะฮะ ขายของลำบาก ไม่มีลูกค้ามาซื้อเนาะ นะฮะ นับวันยิ่งเงียบครับผลกระทบ ก็มาถึงร้านพวกเราด้วยครับผลกระทบก็ถึง ก็มาถึง การทำมาหากินของพวกเรา เพราะว่า คนไม่มีเงินซื้อไม่มีกำลังซื้อก็กระทบถึงคนขาย พวกเรานี่ขายลำบากมากๆเลย แต่ก่อนบอกว่าขายพอได้อยู่ได้ครับแต่ทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานขนาดไหนครับเพราะว่า บรรยากาศอย่างนี้สถานการณ์อย่างนี้ครับ ผมว่าอยู่ยากแน่นอนเนาะ จะอยู่ได้ทนได้นานสักขนาดไหนกัน เพราะเงียบจริงๆครับ ไม่รู้จะปรับกลยุทธ์ยังไงแล้วเนาะปรับจนไม่ถูกจับจนไม่รู้จะปรับยังไงแล้ว เงียบจริงๆครับเนี่ย แต่ก่อนไม่ใช่ว่าอย่างนี้ฮะจะมีคนพลุกพล่านเดินไปเดินมาแถวนี้เยอะแยะครับเนาะคนก็เข้ามาตลาดสดเยอะ ช่วงนี้ที่ว่าเงียบไม่ใช่ว่าเขาเดินแล้วเขาไม่ซื้อนะครับพี่น้อง อ่าคนไม่เดินเลยฮะคนไม่เข้าตลาดเลยอ่า ก็ทำให้เงียบกันไปใหญ่ครับเนาะยิ่งวันนับวันยิ่งเงียบเนาะยิ่งนับวันยิ่งแต่ลำบาก การค้าขายยิ่งแต่เงียบขึ้นเงียบขึ้นครับ ไม่ใช่เงียบลงครับเงียบขึ้นเงียบขึ้น นี่ฮะ ไม่รู้จะอยู่ยังไงไม่รู้จะอยู่ต่อได้ไหมไม่รู้จะจะ ประคองได้นานขนาดไหนครับผมเนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าเราจะประคองได้นานสักขนาดไหนประมาณไหน เอาเบอร์อะไรครับ เอาเบอร์สามหนึ่งแผง ได้วางเลยครับขอบคุณมากครับ เลขสามครับผม <laughs> แต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนี้นะฮะแต่ก่อนจะเป็นเรื่องของ อ่าลูกค้าที่มาก็พลุกพล่านกันเนาะเดินตลาดกันมาเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้ครับดูมันต่างจากเดิมเยอะครับ ก่อนปีใหม่แล้วครับที่เงียบเนาะแล้วก็หลังปีใหม่มาก็ยิ่งแต่ทวีคูณความเงียบทวีคูณ เรื่องของ อ่า การค้าขายมองเห็นได้ชัดเลยครับเนาะเราอยู่ตรงนี้มา ยี่สิบ ปี เรารู้เลยครับว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว สถานการณ์มันแย่ลงเยอะสถานการณ์มัน เห็นเลยได้ว่า การค้าขายลำบากขึ้นการค้าขาย ยากขึ้นเนาะ อ่ะบนเข้าไปพี่น้อง ไม่รู้จะว่าไงครับทำคลิปบน อยากให้ ที่อื่นหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ค้าขายที่อื่นครับคอมเมนต์มาครับเหมือนกันหรือเปล่า พวกเราอยู่ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผม อ่า จะตายกันหมดอยู่แล้วครับแบบนี้เนาะผมว่าไม่ถึงสงกรานต์หรอกตายกันหมดครับนะฮะ ถ้าสถานการณ์แบบนี้อยู่แบบนี้ ตายแน่ๆค้าขายแบบนี้บริษัทจะขายได้หรือเปล่าเนี่ย เงียบไหมเบน เงียบไหม
เงียบครับ
เออนี่ขนาดบริษัทครับบางบอกว่าเงียบเลย
เงียบเอาซาเล้งขี่นะครับ
เงียบจนเอาซาเล้งส่งเนาะแต่ก่อนส่งด้วยรถ ปิกอัพรถตู้ฮะ ทุกวันนี้ตลาดสดได้ใช้ซาเล้งคันเดียวยังพอเลยใช่ไหม โอ้อะไรก็ไม่รู้ครับพี่น้อง นับวันยิ่งเงียบครับบริษัทใหญ่ก็เงียบครับพวกเราขายไม่ได้บริษัทใหญ่ก็ขายไม่ได้เหมือนกัน เนาะ ดูครับเอาซาเล้งส่งของครับ กระทบกันไปหมดครับ ตอนนี้แข่งกันลงราคาแล้ว cp ลงหนักมากเลยนะ
เบต้องลงหนักเหมือนกัน
บอกโอ้นี่ cp ลงต่ำกว่าเบกสันนอกร้อยสามสิบกว่าบาท
ครับเบลงเหมือนกัน
โอ้ โอ้ตายตายตาย นี่ฮะเอาไปเอามาบอกว่า เรื่องของวัตถุดิบแพง อาหารสัตว์แพงแต่ว่าถ้ามันขายไม่ออกมันก็ต้องลงราคาพี่น้องเนาะ จะอยู่กันได้บ่แบบนี้พี่น้องเนาะ ตายอย่างเขียดตายแน่ๆครับ จะรอดกันหรือเปล่าอ่ะ บนเข้าไปพี่น้องบนลงสื่อนี่แหละเพื่อรัฐบาลได้ยินพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ